สวัสดีค่ะเ,เพื่อนๆชาวโซเชียลแคมเฟสบุ๊กยูทูบแล้วก็ทุกๆท่านนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะวันนี้เนี่ยจิบก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ของเมดิลีนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ หลายๆคนเนี่ยจะรู้ว่าจิ๊ปเนี่ยพูดถึงผลิตภัณฑ์นี้มานานเป็นปีแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งได้ออกมานั่นก็คือ o วโรนิก้าาบเมดิลีนนะคะเป็นอาหารเสริมควบคุมเอ่อไม่ใช่อาหารเสริมควบคุมอาหารเสริมที่จะทําให้ผิวสวยนะคะแล้วก็ต้านความแก่เนี่ยเมื่อทานติดต่อกันเนี่ยสามารถต้านความแก่ได้ถึง70%แล้วก็ทําให้ผิวขาวขึ้นโดยที่ไม่มีกูตาและคอลลาเจนผสมอยู่นะคะแต่เป็นส,สกการสกัดที่สําคัญที่เรียกว่าเรสวอราเทลนะคะ เป็นส่วนผสมที่สำคัญที่สุดเนี่ยในของเวโรนิก้าเลยนะคะถามว่าเรามีอะไรที่จะทำให้ผิวขาวได้ถ้าไม่ได้ใช้กูต้านะคะเราจะใช้ตัวที่เรียกว่า A.L.A. นั่นก็คืออัลฟาไลโปเอซิตนะคะตัวนี้จะเป็นที่รู้กันว่าต่างประเทศเนี่ยนิยมทานให้กะให้ฟ้าแล้วก็มันมันเป็นตัวตั้งต้นกูต้าอีกทีด้วยนะคะวัาทานเข้าไปเนี่ยมันจะสามารถทำให้สังเคราะห์กูต้านในร่างกายเราเนี่ยได้ดีมากๆเลยก็หนึ่งกล่องนะคะมีทั้งหมด30สซอง ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยววันนี้จะมาชมให้ดูนะมันเป็นผงนะคะแต่ว่าไม่มีคอลลาเจนอยู่ข้างในเลยถ้าถามว่าส่วนผสมเนี้ยเอ้ยอาหารเสริมเนี้ยผลิตที่ไหนนะคะก็ผลิตที่เมืองไทยอันนี้คือน้านะคะใส่ประมาณน,นี้เดี๋ยวเดี๋ยวชมไปด้วยแล้วจะอธิบายไปด้วยว่าทําไมถึงต้องผลิตในเมืองไทยแล้วก็รูปร่างหน้าตาซองเป็นอย่างนี้นะคะก็คือแกะเลยหนึ่งซอง ตัวนี้นะคะจะสามารถดูดซึมได้ดีมากๆเลยนะคะคือดูดซึมได้ถึง90 1 0 0ถึหนะคะสำหรับคนที่ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ไม่ค่อยมีสารตรกค้างเนี่ยก็จะดูดซึมได้ถึง100แต่ถ้าคนไหนที่แบบเหมือนทานอาหารเสริมมาเยอะช่วงแรกอ่ะจะดูดซึมได้แค่90ค่ะเราใช้เทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า b บโอแอดินะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้อาหารเสริมเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีมากม แล้วก็คนไปนะคะจะละลายง่ายมากเพราะว่าโมเลกุลค่อนข้างเล็กนะคะแล้วก็จัดธิบไปให้ฟังว่าทําไมถึงต้องผลิตในเมืองไทยก็คือตัวนี้ตอนแรกนะคะเราจะผลิตที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะหรือไม่ก็ฝรั่งเศสดูไว้าสองที่แต่ประเด็นคือเวลาที่ผลิตแล้วเข้ามาเนี่ย ปรากฏว่าหนึ่งเนี่ยภาษีก็แพงมากนะคะทำให้เหมือนเหมือนสมผสมเหมือนกันเปียบแต่ราคาถ้าเกิดน้าเข้าเนี่ยจะต้องขายกล่องเราประมาณ3,500บาทซึ่งเรามองว่ามันแพงมากๆนะคะที่สมผสม,สมเหมือนกันทีนี้เราก็เลยมองเรื่องผลิตในไทยแต่ว่าโรงงานที่เราโอเคเนี่ยก็จะมีโรงงานเดียวเพราะว่า เหมือนเขามีฐานฐานของโรงงานเ้าอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยค่ะสามารถเช็คได้นะคะว่ามีที่สวิตจริงๆเราก็เลยเลือกโรงงานนี้เพราะว่า1เนี่ยคือเขามีเครือข่าย,ยที่สวิตเซอร์แลนด์อินเกเียนทั้งหมดนะคะคือส่วนผสมข้างหลังเนี่ยเรานำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ทั้งหมดโดยเฉพาะตัวที่เรียกว่าเดสบอลเทลนะคะตัวนี้เนี่ย มันเป็นสารสกัดจากเปลือกองุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องปลูกในไร่ที่เป็นออแกนิกเท่านั้นเพื่อไม่ให้มันมีสารตกค้างนะคะเราก็นําเข้าอ่าเปลือกองุ่นเนี่ยเรานําเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะจากไร่ออแกนิกเลยนะคะก็จะเขียนไปตรงนี้นะคะทาม,มันต้องเป็นมันบังคับเลยนะคะว่าต้องเป็นไร่ออแกนิกจริงๆเพราะอยา่างที่ชี้แจ้งว่าอ่า การใช้เคมีกับเปลือกองุ่นเนี่ยมันก็จะทําให้มันมีสารตกค้างได้วิตามินของเมลีเนี่ยเป็นวิตามินออร์แกนิกนะคะคือไม่ตกค้างในร่างกายเลยนะคะถึงบอกว่าบางคนดูดซึมได้90%ถ้าถามว่าอีกสิดูดซึมไม่ได้ไปไหนนะคะร่างกายขับออกนะคะเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องกลัวว่า มันจะไปทิ้งสารตกค้างอะไรนะคะแล้วก็ทานไปเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องกระฝ้ารอยดำผิวขาวแล้วก็แน่นอนนะคะความแก่ช่วยได้แน่นอนทานเวโรนิก้าหนึ่งแก้วนี้นะคะเท่ากับการทานไวน์แดงเนี่ยถึงสี่รอยแก้วเลยนะคะถ้าถามว่าทานไวน์แดงสี่ร้อยแก้วเนี่ยมันจะไม่มีผลข้างเคียงอะไรหรอก็คืออย่างที่รู้กันว่าจะมีางานวิจัยว่าการทานไวน์แดงอะ่ะจะช่วยให้เราแก่ช้าลงใช่ไหมคะอ่า เพราะว่าในไวนยแดงเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ตัวหนึ่งนั่นก็คือเรสวร์เทลนี่เองแต่การทานไวนยแดงหนึ่งขวดนะคะเราจะได้รับเรสวร์เทลเนี่ยแค่1นถึงเมิลลิกรัมแต่ถ้าเกิดทานเฟโรนิก้าเนี่ยซึ่งสกัดมาแล้วนะคะจาเรสวร์เทลเนี่ยถึง500มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วได้ได,ได้ได้แบบถ้าเทียบกับการทานไวแดงเนี่ยจะได้ถึง400แก้วเลยนะคะนั่นหมายความว่าจะต้านความแก่ได้ดีมากๆแล้วไม่เพียงเท่านี้นะคะก็ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องผิว แต่ยังช่วยในเรื่องแบบสุขภาพแข็งแรงทําให้เลือดเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะได้ยินโบราณจะพูดว่าถ้าเลือดลมดีจะทําให้ผู้หญิงผิวสวยนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเหมือนกัน,นะคะ่ะแล้วก็ไม่ได้มีแค่เลมอร์เทลค่ะอย่างสารร่วมที่เราจะใส่ก็จะมีโรทิฟด้วยนะคะโรทิฟเนี่ยซึ่งรู้กันอยู่แล้วว่าให้คุณค่ามากกว่าการทานวิตามินเนี่ยถึงวิตามินซีเนี่ยถึง6000เท่าน,นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันจะทำให้ผิวใสเร็วมากๆเลยค่ะ และรสชาติของเวโรนิก้านะคะก็ดีมากมากจิ๊บเนี่ยทานมาตั้งแต่อย่างอย่างแบบไม่ไม่ได้ขายนะคะคือทานมานานแล้วจริงๆแล้วก็อย่างตัวอื่นๆนะคะอย่าง ตัวไซนิมารีนคือมิวเทสเทลนะคะตัวนี้ก็จะดีมากตัวนี้จะเป็นตัวล้างพิษตับล้างพิษแบบในร่างกายขับสารพิษออกมาทางระบบขับถ่ายนะคะมันจะทําให้เวลาที่เรามีสารตกค้างในร่างกายเมื่อเราทานวิตามินเนี่ยมันจะไม่ค่อยดูดซึมแต่ถ้าเกิดว่าเราฟอกตับไตไส้พุงให้มันสะอาดแล้วกินดีเนี่ยมันก็จะดูดซึมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทีนี้มันก็จะทําให้เห่นผลเร็วนะคะเพราะว่าเมดิลีนเนี่ยถ้าเกิดทาแล้วเนี่ยเราต้องคำนึงถึงกลไกลทุกอย่างในในระบบ ร่างกายะคะ่ะว่ามันทํายังไงแล้วทายังไงให้มันขาวได้เร็วที่สุดและปลอดภัยที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกมาเป็นตัวนี้นะคะทั้งขาวทั้งปลอดภัยและบำรุงร่างกายได้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะขายอยู่ในราคา1,950บาทนะคะจะขายวันช่วงประมาณหลังส่งการนะคะจิอ๊อาจจะลงคลิปนี้ก่อนหรืออะไรยังไงเนี่ยก็สามารถไปจองได้ตัวแผนจำหน่ายนะคะ ก็หกล่องมี30ซองทานได้30วันละวิตามินนี้นะคะเป็นแบบวันเพอร์เดย์นะคะก็คือสามารถทานวันละซองก็ได้หรือถ้าเกิดใครอยากจะทานวันละซององเพื่อเพิ่มความเร็วเนี่ยให้ทานตอนเช้า8ปดโมงอีกซองหนึ่งตอน3ามทุ่มตอนกลาคืนนะคะโอเคสำหรับวันนี้จิบไปแล้วค่ะบ๊ายบาย